ตี้นะอีสอีสดิฟ5 4 3 2อีสอีสตรงเซดิกตรงเซดิกที่ให้เราเจรั่วมา แล้วถอยแล้วถอยแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมา เราก่อนนะเตรียมเราข้างหน้า ให้ตีบอมเรารับตีบอมเรารับตีบอม รับตีบอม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 
ยังมีตัวทุบอยู่
รับตีบอมรับตีบอมไปนะทีนี้เตรียม
สวนสวนมันจะสวนมันจะสวน
เตรียมรับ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 หน้ารับหน้าสวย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 เฟยเฟยเกตแทงข้างหน้า5 4 3 2 1เฟยเกตตกชกเฟยเกตตกชกเฟยเกตตกชก เฟยเกตตกชกแล้วกลับมาแล้วกลับมา
ไอ้คารอแป๊บนึงโลคัสหมดโลคัสหมด
โอเคโอเครอรีโหลดรีโหลดโลคัสถอยถอยถอยก่อนรีโหลดโลคัสรีโหลดโลคัส แทงเตรียมเซตอัพนะแทงเตรียมแทงเตรียม
5 วิเล่นต่อได้5 วิเล่นต่อได้
5 วิรอก่อนรอก่อนขอรอคูดาวรอคูดาวโลคัสก่อนนะ มันยืนทางไหนบ้างอ่ะโซนเซนมันยืนแบบไหนมันยืนเลเยอร์ไหน
โซนอยู่นอตโซน
สองจอเลยสองจอจากโชค
เซนอยู่นอตมันผสมกัน
รับตีวอกกี้รับตีวอกกี้รับตีวอกกี้ รับตีวอกกี้รับตีวอกกี้
รับมาแล้วรับมาแล้วครับวิ่งได้เลยวิ่งได้เลย
รับมา
โซนอยู่
เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตลูกเสาแสดงว่าเฟิร์สเกตลูกเสาเฟิร์สเกตเสาอีดิฟเฟิร์สเกตเสาอีห้า
บอมบินอยู่เนาะดี
เฟิร์สเกตเสาดีมาเฟิร์สเกตเสา
เข้าเข้าบอมเข้าอีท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 
สวยสวยแล้วกลับมาแล้วเฟิร์สเกตกลับมาแล้วเฟิร์สเกตกลับมา สวยสวยสวย รอรอบ
อมเลย
รอโอเคกลับมากลับมากลับมาเราข้างหน้า
มันลึกมากพี่
โอเคดูแลบาลามอสปาร์ตี้เตรียมนะบาลามอสปาร์ตี้รอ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 บาลามอสปาร์ตี้ลุกอีส5 4 3 2 1บาลามอสปาร์ตี้ตรงอีสบาลามอสปาร์ตี้ตรงอีสบาลามอสปาร์ตี้ตรงอีสสวยสวยสวยแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาฮิวข้างหน้าด้วยฮิวข้างหน้าด้วย รอรอรอเตรียมรับตี้วอกกี้เตรียมรับตี้วอกกี้
เสาจะเข้าเสาจะเข้า
โอเคโอเคเสากลับมาอย่าไปติดแคป
บอมบิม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 
บอมอีทริมน้ำ
เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตอีดิฟ5 4 3 2 1เฟิร์สเกตอีสเฟิร์สเกตอีสเฟิร์สเกตอีสเฟิร์สเกตออนอีสเฟิร์สเกตออนอีส แล้วกลับมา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  โอเค
มา
เข้าบอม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 เข้า
ลูกสอิดรอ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 ลูกสอิดไม่ได้ไม่ทันไม่ทันถอยมาอย่าไปลึกเกินอย่าไปลึกเกินสวนให้ไม่ได้อย่าไปลึกเกิน
ปาราบอสผมรีเมาส์นะโคพันไม่ได้
รอรอฮิวอัพขึ้นมาฮิวอัพขึ้นมา
ขอรีโหลดโลคัส5 วิ
รีโหลดโลคัสนะ มันยืนเลเยอร์ไหนวะไม่อยากเห็นมากเลย
มันอยู่หลังไฮเอาไปอีกตัวที่ตีไฮเอามีไม่กี่ตัว
รอรอรอโฮไว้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 นะ เลเยอร์
คนตีไฮเอาซ้ายซ้ายซ้ายเซาน่าจะเป็น
อ๋อมันล้อมโชกนี่หว่า
ที่บิมบอมอยู่ที่บิมบอมอยู่
โอเคฟังฟังบอกกี้รอแทงสวนให้หน่อยนะแค่เฟิร์สไอเกตแค่ตีเอสคาตีเอสคาตีเอสคาข้ามมาแค่ตีรอก่อนรอก่อนเพิ่ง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 อย่าเพิ่ง โอเค
บอมบิมอยู่นอตอี
แทงแทงแทงอย่าเกาะไอตรงทางนอนอีให้ขอสเปซให้ผมหน่อยโอเค เฟิร์สไอคาปาร์ตี้ไอคาปาร์ตี้เดินเข้ามาทางขวาบนไอคาปาร์ตี้เดินเข้ามาทางขวากระจายกระจายแล้วเดินมาแล้วกระจาย โอเครับหน้าแล้วข้างหน้าไอคาปาร์ตี้ลุกอีดิฟ5 4 3 2 1ไอคาปาร์ตี้ตรงอีและสเปซทางนอนและสเปซไว้และสเปซไว้ แทงขยับมาแทงขยับเข้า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 มา
บอมอยู่นอตอี
ทางขวาหน่อยคนทางขวาหน่อยขยับเข้ามาแทงขยับเข้ามานะ เฟิร์สเกตอีกรอบหนึ่งรอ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 วอกกี้เล่นเลยวอกกี้เล่นเลย
มันข้ามบอม
สเปซทางขวาไว้ เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตเตรียมนะเฟิร์สเกตรอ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 
5 วิ5 วิ
เฟิร์สรอรอรับรอรับนะเฟิร์สเกตลุกอีสเฟิร์สเกตเดินอีสอีสตรงไฮเอาเลยอีสตรง เฮาเลย5 4 3 2 1เฟิร์สเกตอีดิฟตรงเฮาเฟิร์สเกตอีดิฟตรงเฮาไปเลยสวยแล้วสเปซแล้วสเปซแล้วสเปซสเปซมาทางซ้ายกลับมาทางซ้ายแล้วสเปซรอไว้รอไว้รอไว้เมื่อกี้จะแทงยัง
สนิก
บอมอยู่ริมน้ำทั้งคู่เลย
อยู่ริมน้ำโอเคโอเคระวังนะ
อีไทยเอา
มันเดินมันเดินพี่มันเดิน
แทงแทงวอล์กอิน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 
อ๋อมาใหญ่แม่เนี่ย
บอมเข้าบอมเข้าอีบอมเข้าอีบอมเข้า
เเสา เสาเสาเดินมาเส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 าอีดี5
ยาด้วย
4 3 2 1เสาอีดอฟอนฮิเสาอีดอฟอนฮิทุกอย่างออนฟอนฮิทุกอย่างออนฟอน
เปลี่ยนตลกยา
สวยสวยสวยเดินข้ามมาแล้วเดินข้ามมาแล้วเดินข้ามมาแล้วเดินข้ามมาเซนสปอร์ต
ข้างอยู่ที่โชค
มันแยก
ยาอยู่ที่โชค
4 3 2 1เฟิร์สเกตอีสเฟิร์สเกตอีสข้างบนบนริมแม่น้ำข้างบนบนริมข้างบนเดินอีสมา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 ดูตอนอีส
5 วิ
อยู่เสาอยู่เสา
5 วิ 10 วิ10 วิ10 วิ
เดินอีสมา
ผมลบตรงนี้ให้
เทคสเปซดูตรงไฮเอาดูตรงไฮเอาระวังนะเขาอยู่ทางน็อตไฮเอาเขาอยู่
5 วิ5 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 วิ
เสาลูกเสาในเราเสาในเราตรงกลางตรงกลางเราเลยนะ5
ระวังเซนน็อต
4 3 2 1ตรงไฮเอาทุกคนตรงไฮเอาทุกคนตรงไฮเอาที่ตรงไฮเอา
ใหญ่มาก
ตรงไฮเอาตรงไฮเอาเอเกตตรงไฮเอาเอเกตสเปซเสาสเปซลงเสา
อีทเข้า
สเปซลงเสาเหลี่ยมเสา
บอมเข้า
เดินเสามาเบรกเสาเบรกเสาดาเดมทูเสา
เอาบีมเสาบีมเสาบีมสอง
เดินเสามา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 
บอมยังอยู่อีท
เอาเสามาอย่าคาโชกเดินเสามา
คิดวิวเดินเสามาเดินเสามาเดินเสามาอย่าขาชกเดินเสามาเดินเสามาลูกน็อตสเปซเหยียบมันได้ป่ะสเปซมัน
10 วิเดี๋ยวผมลบน้องให้
สเปซมันสเปซมัน
10 วิ10 วิ
ดูตรงไฮเอาทุกคนดูตรงไฮเอา10 วิ10 วิ
5 วิ5 วิ
10 วิ10 วิตรงไฮเอานะตรงไฮเอา10 วิแทงเข้าไปแทงไป10 วิตรงไฮเอาได้5 4 3 2 1ตรงไฮเอาตรงไฮเอา
ใหญ่มากใหญ่มาก
สวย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 แล้วสเปซนอนสเปซนอนเวสสเปซสเปซสเปซเวสสเปซ
นอต
สเปซ
มันเริ่มใครอีทมาเริ่มใครอีท
เดินเวสเดินเวสเดินเวสมาเดินเวสมาสเปซนเวสมา
นอตเวสนอตเวสกลับที่เดิมกลับที่เดิมนอตเวสกลับที่เดิม
จริงจันอยู่เสาอี
กลับมาเวสตรงไฮเอากลับมาตรงไฮเอาตรงไฮเอารอรอรอแล้วโหกลับมาตรงไฮเอา
ผมดูเสาให้ผมดูเสาให้
อยู่เสาอีตรงโหนดตรงโหนด
คิดวิว
5 วิ5 วิ
มาแล้วมาแล้วลุกแล้ว
เสาดูเสาทุกคนดูเสาดูเสา
5 วิ5 วิ
ดิฟเสาดิฟวิ่งกำแพงเสาดิฟวิ่งกำแพงเสาอีดิฟ
อิงใช้อยู่ตรงไฮเอา
4 3
ใหญ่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 จริงใหญ่จริงโคตรใหญ่เลยเหี้ยฆ่ามัน
สวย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 แล้วสเปซแล้วสเปซอีสเปซอี
มันโคกับโจ๊กมัน
โอเคฉีกไปอีฉีกไปอีฟังฉีก
ไม่มันสวนมันสวน
โอเคฉีกมาเสาอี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 แล้วคิวดับไว้
จริงจันอยู่ตรงไฮเอา
สเปซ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 ไว้สเปซไว้
เกตแล้ว
สเปซคิวดับคิวดับคิวดับคิว
รอรอรอ10 วิตรงไฮเอา
คิวดับไว้คิวดับตรงเฮาทุกคนลุกเต็มเต็มลุกตรงเฮา
5 วิ5 วิ5 วิ
สเปซตรงเฮาทุกคนเธอกลับมาตรงเฮาเธอกลับมาตรงเฮาตรงเฮาตรงมงกุฎตรงมงกุฎตรงเฮาใน5 4 3 2 1ตรงเฮาตรงเฮาดอกทุกอย่างตรงเฮาดอกทุกอย่างตรงเฮา
สวย
สวยแล้วสเปซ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 ผมมาเติมมาไวกว่าเราว่ะสเปซสเปซเซาสเปซเซาสเปซเซาเบรกทูเบรกทูเซามาเบรกทูเซามาสเปซเซาสเปซทางเซาสเปซทางเซาสเปซทางเซา
ไม่ติด คิวนะ
สเปซทางเสาไว้สเปซทางเสาไว้สเปซทางเสาไว้มันในเกมมันในเกมสเปซอีสเปซอี
10 วิ10 วิ10 วิ
สเปซไว้สเปซไว้10 วิ10 วิทุกคนแข็งไว้แข็งไว้กดยาไว้10 วิ10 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 วิ